สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามแลงๆ อากาศดีๆ สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก สบายดีป้าลุง ป้าลุง กัดแก้มมันก่อนนะ เบิ่ง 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 กัดแก้มมัน ใช่ หากะตื่นแต่นอนพี่น้อง ใช้เกิ่งเด้ลูก เกิ่งเด้เกิ่ง เกิ่งเอ้ยเกิ่ง สบายดียามแลงๆ เด้อป้าลุงเอ้ย ฮะ สบายดีป้าลุง พบพ้อกับน้องแทนจอมมึนยามแลงๆ เด้อ อ่ะ แพงกัน แพงกัน บายบาย ส่งจุก ถูหญ้า อ่ะ ถูหญ้าดู ถูหญ้าดู เด็กพายของได้นี่พี่น้อง เด็กพายของ ใช้ของห้ำเด้ ใช้ของกบห้ำนะ ของกบห้ำมาให้ป้าลุงเบิ่งไวๆ ของกบนั่นนะ ใช้ของกบเด้ ใช้อีพอไข่เด้ ใช้อีพอไข่เด้ ใช้ ดุย ดุยเอ้ย ค่ำแล้วพี่น้อง แสงแดด บรรยากาศยามแลงๆ ดอกม่วงเต็มต้นพี่น้องเอ้ย ดอกม่วง เด้ผู้ พี่น้อง ดอกม่วง มา อ่ะ ลุกยืน ลุกยืนให้ป้าลุงเบิ่ง อ่ะ ลุกยืนให้ป้าลุงเบิ่ง บ่ลุก บ่ลุกบ่ อยู่เถียงนานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไส เถียงนาน้อยเฒ่าแม่ เถียงนาน้อยเฒ่าแม่ ไปลูก ไล่มันไปลูก ดุย ตีมันเลยลูก ใส่กบดิ กบ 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 เถียงนาน้อยพี่น้อง มื้อนี้อากาศมันฮ้อนๆ แน่ก็เลยเอาผ้าขึ้น เถียงนาน้อยเฮาก็มุงด้วยสังกะสี แอมด้วยผ้าไม้เหี่ย ตารางก็สิเป็นคอกเป็ดคอกไก่ พี่น้อง อยู่แบบพอเพียงพี่น้องเอ้ย อยู่ส่ำมี กินส่ำมี เนาะพี่น้อง สังกะสีแอมนี่ก็สิเป็นเฮือนครัว เฮือนไฟเฮาเนาะ หนังเค็ม ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เงินครัวเฮา <coughs> อันนี้ก็สิเป็นกระสอบถ่านเห็ดเอง อันนี้ก็สิเป็น บ่อเฮา ขุดไว้ว่าสิไว้ก่อห้องน้ำพี่น้อง บ่อ ขุดไว้ว่าสิไว้ก่อห้องน้ำแต่ว่า บ่มีงบ <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เจ็บคอพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่อเฮาขุดสิไว้ก่อห้องน้ำ ขุดหลุมไว้อันก่อนั่นเด้พี่น้อง แล้วก็บ่มีงบแล้วก็เลย จูไว้ส่ำนี้พี่น้อง จะยามได้แหละบาดนี้ ยามปวดขี้ก็พู้นแหละแล่นเข้าป่าพู้น ป่ากะใบไม้มันหล่นเบิดเลย ไปขุดคุ้มหนังในแซกกะแป้นจงปุจงป่างอยู่ เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สอบฐานเฮา เถียงนาเฒ่าแม่ อยู่ในเถียงนานี่ก็อยู่กันเจ็ดคน พี่น้อง อยู่กันเจ็ดคน ไอ้ทอนนะ นะ ไป ไป ผู้เดียว ผู้ ไปลูกไป พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางขึ้น เฮ็ดกระเทิบลงมา พอได้นั่งเย็น นี่แหละพี่น้อง บ่อนอยู่อาศัยชีวิตประจำวันของ ครอบครัวเฮาเนาะ ทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ย อยู่แบบพอเพียง เถียงกะสามห้อง อยู่กันเจ็ดคน เถียงนา บ่จักเครื่องของพี่น้องเอ้ย บ่จักบ่อนอยู่บ่อนนอน ชมปูชมปูอีกของมันน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กระพุ้ยน้ำกินพี่น้อง อันนี้เป็นกระพุ้ยน้ำกิน น้ำสางเฮาไปแก่เอา อันนี้เป็นทางหลัง ทางหลังก็เป็นกระเทิบคือกันพี่น้อง ถ้าแม่นบ่มีกระเทิบนี่ เถียงนานี่แฮ่งบ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกระเทิบลงข้างนั้นข้างนี้แล้วคือใหญ่ ที่แท้นะเถียงนานะมันหอมๆนะ แต่ว่าเฮ็ดกระเทิบลงมาไว้สิ่งไว้ของไว้ตากเครื่องตากของเวลาฝนตกหั้นนะพี่น้อง เวลาฝนตกรินนะพอได้ตากเครื่องตากของเนาะ โอ้ย พอแล้ว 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 อันอีนี่ก็บักนอกเอามาให้ก็เหี่ยวซื่อๆ พ่อน้องดีแทงเอาหมากถั่วมาให้ <coughs> เอาหมากถั่วมาให้ตำ เป็นกระเทิบ เฮ็ดกระเทิบลงมา ถ้าบ่มีกระเทิบสองอันนี่เถียงนี่สิบ่ใหญ่เลย อันนี้เครื่องของเฮาก็ตากไว้อยู่ตารางเนาะ มันเป็นกระเทิบลงมา
โอ้ย จะแม่นหอม มันหอม
บักมอดนะ
แทนในหอมแน่แทน มามื้อนั้นน้องบ่ให้บาย มอดมึงสิเอาจังไหนว่าเอาแล้ว เฮาสิมาเลี้ยงกับย่า
น้องมอดน่ะอยากได้น้องแทนไปเลี้ยงกับย่านอน
บ่แม่นเลี้ยงกับแม่น้องเทนได้ เลี้ยงกับย่าค่ะ
แม่น้องเทนก็สิเมือเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นก็อยู่นี่เบิดแล้งเบิดฝน บ้านน่ะเพิ่นบ่ได้เข้าเมือนอนดอก อยู่นี่มันก็สะเวินดีพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ เวลาได้นั่นได้นี่มากะเฮ็ดแห้งไว้พี่น้อง เพราะว่าบ่มีตู้เย็น เฮ็ดกินแต่ของแห้งเนาะ เพราะว่าเราบ่มีตู้เย็นเด้ เวลาเราซื้อสิ่งซื้อของมาเราก็ซื้อ คันเราซื้อเราก็ซื้อมาเฉพาะกินเบิด บ่ได้ซื้อมาหลาย เพราะว่ามันบ่มีตู้เย็นใส่พี่น้อง คันเป็นหมูก็ซื้อมาเทื่อละโลนั่นนี่ เทื่อละโลก็คันเรากินบ่เบิดเราก็เฮ็ดแห้งตากไว้ ชีวิตประจำวัน เถียงนาน้อยเฒ่าแม่ บรรยากาศยามแลงๆ ดีคักพี่น้อง ดอกมะม่วง โพดโพพี่น้องเอ้ย ดอกมะม่วงนะ จนบ่เห็นฮอดใบ ความหลายของดอกมะม่วงนะ โพดอะลีอะลอ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สบายดี บ๊ายบาย ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามากดติดตาม ขอบคุณหลายๆ